ขายอะไรกันอ่ะ
เซลเซล
อุ้ย หนึ่งแถมหนึ่งหกสิบ ตอนนี้หน้ายังอยู่นะ มาซื้อตั๋วค่ะ <laughs>
ตัวอาบน้ำ
เดินมาฝั่งมาบุญครองเนาะ ตรงนี้เป็นแหล่งถ่ายรูปคือสวยมาก แล้วคนแบบจะขึ้น บี ที เอส ขึ้นไม่ได้คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอนุสาวรีย์ต่อ แล้วก็จะไปหาอะไรกินนะคะ
เหมือนมีคนเอาน้ำมาสาดอะครับ
เหมือนมีการเล่นสงกรานต์แถวนี้
มาลูกมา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 ที่ถึงอนุสาวรีย์ละ
ขึ้นรถเมล์ปะที่จริงเดินเราก็ได้นี่
ไม่ได้
วันนี้ก็คือได้ออกมาที่ใหม่ๆเนาะ ที่เราไม่ค่อย ไม่เคยมาเลยแหละ แถวเนี้ยสยามอะ วันนี้มาเล่นที่ยูเนียนมอลล์นะคะ เดี๋ยวเรานัดเจอกับลูกสาวไว้ ตอนนี้กำลังขึ้นไปที่ชั้นห้านางไปสระผมอยู่ ว่าแต่ชั้นไหนแล้ววะ เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน อันนี้น่าจะไม่ใช่ ถึงชั้นห้าแล้ว มันจะเป็นโซนแบบสระผมนะคะ แล้วก็ทำเล็บทำอะไรประมาณนี้ ต่อผมก็มีนะ
ใส่ได้
ไหนลองยัดขึ้นดีๆ แต่ทรงสวยมาก
ใส่ไม่ได้
เสียดายตรงแค่ตรงแคมันแหละ
อันนี้อันนี้จะกว้างกว่า อันนั้นหน้าขามันมาเป็นตรงๆด้วย
ซูมไหมซูมไหม
ไม่ซูมลองสีดำ
อันนี้อันนี้เอวเท่าไหร่คะ
ส่งให้เหล่ากงดู
อันนี้สี่สองแต่ว่าสะโพกมันมากว้างไงตัวเองมากว้างกว่า
รอ
อันนี้มันจะทรงกว้างกว่า
ตัวนี้
แล้วสีสีไม่มี
ค่ะ เออ ลองยัดดูลุง
อ่า อันนี้มันจะกว้างกว่า
อุ้ย
ไม่นะ
ได้นะ
ไม่เอาขอสีสี
ที่ชอบตีกันตามแยกไฟแดงเนี่ยแหละ
เฮ้ยแต่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่ชอบสีใช่ไหม
<laughs> ชอบสีแต่ไม่มันแน่น
ไม่เดี๋ยวมันก็คลายเหมือนเขาก็หลวมอย่างเงี้ย
ขอดูสีสี
โอเคค่ะ
ถ้ามันหลวมมาก็จะต้องไปเอาเข้าอีกนะ
ไม่เคยมีค่ะ
อ๋อ
มันเพิ่มอย่างเดียว
เดี๋ยวไปไปตีน้อยอีก ยัดเข้าไปอีก ตอนนี้อยู่ นี่นะคะกางเกงยีน สาวอวบยูเนียนมอลล์นะคะ ต้องร้านนี้เท่านั้น ไม่ใช่อวบอย่างเดียว คืออ้วนก็ใส่ได้ มีทั้งแบบสั้นและยาวกระโปรงมีครบที่เป็นยีนนะคะ เฮ้ย อันนี้สีสีเหรอ
อันนี้ก็พอดีความยาวได้ โอเค สีนี้ใส่ไม่เข้ม
ไหนขอดูท้อง
เอาดำสีสีอะไร
ขอดูพุงนิดนึง
<laughs>
ได้
แซวแซวกันตัวเอง
โอ้ยหน่อย
อย่าเพิ่งเหนื่อย
อ่ะ เอาอันนี้สีเดียวกันไหมเนี่ย เหมือนจะซอฟต์ลง
อันนี้สีสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสีสี
เหมือนจะซอฟต์ลงปะ ลองดูนะคะ
อันนี้เหมือนขามันจะสั้นกว่าไหม
เออนั่นแหละ ไม่สั้นใส่ได้
ความยาว
อะไรวะสีดำ
ไม่ได้ใช่ไหมดำไม่ได้
เออ
แน่นกว่าตัวแรกอีก
เออ
อืม
แต่เป็นกลัว
ตัวแรกได้นะ
พี่วัดเอวให้หน่อย
ได้ ไม่หรอก pattern มันน่าจะต่าง
เนาะแต่อันนี้มันดูแบบมันดู หนามากเขาเรียกอะไรมันดูใหญ่
มันดูคนละเนื้อผ้าด้วย ของตัวเดิมตัวแรกพอดีค่ะ
ขาพัมกิน
ตัวนี้ก็เป็นชุดเดรสแต่ไม่รู้ว่ามีไซส์ไหมนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนาะ
ไม่นี้น่าจะ
ตอนนี้กำลังรอน้องสาวนะคะ เลือก กางเกงยีนเนื่องจากว่าไซส์ขยายมาก ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เอวห้าแปดแล้วนะคะ
oversize หก
สามหกเลยเหรอ
เก้าศูนย์ห้าสี่สองให้ลองแล้วค่ะไม่ได้ค่ะ
ใส่สามหกเลยเหรอ
อันไหน
ใส่สามหกไหม
ฮะ
ใส่เอวสามหกหรอ
เออ
ขอดูสีผมหมุนหน่อย
อยู่ไหนวะ
หมุนหมุนในเอิร์ก ให้พัมดูหน่อย
อ่าลูกค้าแล้วก็มี
อุ้ยอันนี้ใหญ่จริง อันนี้สี่หกป่ะเนี่ย
อันนี้ไซส์เท่าไหร่คะ ลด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 
อุ้ยสีสีได้ด้วยสีได้ด้วยเธอ เออเออ สองสีพอดี สีดำไม่ต้องเอาหรอก มันไม่เข้า
สีเข้มไม่อยากได้เหรอตัวเอง
อุ้ยเลิศ
รถ อุ้ย อุ้ย เป้า เป้าหลัง เป้าไม่หลัง
ไม่ล้างค่ะอันเนี้ย
อันนี้แค่ไม่ล้างแค่แตบ
เฮ้ย ทำไมเอวเท่าไหร่เนี่ย
เอลสี่สองแบบ oversize เท่ากับสี่สี่อ่ะตัวเอง
อ๋อ มัน oversize
อ๋อพอดีเลยนะสะโพก
อีนี่ดีมากในอัทเวิร์บ
ไม่นั่งดูเลย
เพราะว่าสีสีมันจะอ่อนกว่าตัวนี้ด้วย
เออ มันดีมาก ใส่เลย เอาอันนั้นทิ้ง
โอเคเดี๋ยว
ใส่ค่ะอันนี้
เดี๋ยวเขาตัดไป
อันนี้ตัวเท่าเท่ากันไหมคะ
ราคาเท่ากันจ้ะ
แต่ อันนี้สวย
ห้าส่วนไซส์ S เลยตัวโชว์ค่ะพี่
สวยมาก
ขาสั้น บอกข้างหลัง
นี่นะคะ ราคา ราคาไม่ ไม่แพงหรอก เพราะว่าเนื้อผ้าดีมาก มันจะทนกว่า กว่าใน Shopee หรือ TikTok ได้ข่าวว่า เอ็ม เค มีบุฟเฟ่ต์นะเธอ
ต้องไปกินที่รัดโยนัดแล้วแต่สาขา
อ๋อเหรอ แล้วแต่สาขาใช่ปะ แล้วสาขานี้ล่ะคะ
สาขานี้อาราคาร์ทค่ะ
อาราคา
คือเราจะไปรัดโย
บุฟเฟ่ต์เท่าไหร่
สี่สามเก้า รัดโยก็นั่ง บี ที เอส ไปสิบห้าบาท
ชั้นไหนละ
เนี่ยชั้นเนี้ยถึง บี ที เอส ละ
วะไปกินบุฟเฟ่ต์ เอ็ม เค นะคะ แล้วเจอกันที่รัชโยธินนะคะ ตอนนี้กำลังข้ามไปจากฝั่งยูเนียนไปเอ่อ
สกายวอล์ก
ไปเซ็นทรัลไปขึ้น บี ที เอส นะคะ
แล้ว
อันนี้เป็นสีผมนะคะ ที่ <laughs> ทำให้น้องเขานะคะ คือมันเสมอ มันสวย มันฉ่ำมาก เดี๋ยวเราจะกิน ซานตาเฟ่กันดีกว่านะคะ ที่เรียกว่าจะไป เอ็ม เค แต่แบบ เรามองว่า เอ็ม เค มันถูกไปบางทีที่เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ อีนี่ก๋วยจั๊บยวน
เออร้านนี้ไงที่กินกับอีเนิร์ด ปลาหมึกหายไหมดูดี
หายชิ้นหนึ่งตรงที่เป็นหนวด อันนี้กินอะไรกันคะ
ๆซุกี้อาตองค่ะ
นี่สุกี้น่ากินมาก จัดการลูก อันนี้เป็นกะเพราทะเลนะคะ แล้วก็ไข่ดาวคือแบบ น่ากินมาก เดี๋ยวลองชิมก่อน แล้วเราก็ไปหาถ่ายแบบเซ็นทรัลเวิลด์ปะ
ไกลอยู่นะ
อ้าวก็อยู่แถวกรุงทอง
นั่งเรียนไป
มีรถผ่านด้วยนะ รถเมล์ เราก็ไปแถวแยกราชประสงค์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมแมคโดนัลด์กัน
นี่
นี่นะ ตอนนี้จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปที่สยามนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปถ่ายแบบกันเนาะ ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก ตอนนี้จะ มาซื้อตั๋วนะคะ นี่เราจะถ่ายแบบ preset กันค่ะ
อย่าซูมค่ะ
จะถ่ายแบบ preset กัน คือข้างนอกฝนตกหนักมาก แล้วคนก็แบบ ก็มาใช้บริการรถไฟฟ้ากันนะคะ ตอนนี้มาถึงสถานีสวนจตุจักรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปสายสีเขียวแล้วก็ไปสยามนะคะ
หาลิฟต์ขึ้นค่ะบันไดขึ้นหาลิฟต์ขึ้นมา
เราต้องขึ้นไป ขึ้นบันไดเลื่อนไหมอ๋อนี่ไงลิฟต์ มาแล้วค่ะ ลิฟต์ไม่มีกระจกเลยอ่ะ เฮ้ยผู้หญิงหัวใจอีสาน
นี่ฟังเพลง
ทำไมเขาโปรโมทเวอร์อะไรขนาดนั้น
ก็นานๆเราเพิ่งออกอ่ะเราเราเพิ่งออกปะ
จะติดลิขสิทธิ์ไหม คือเพลงแบบ กระเทยเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ไม่นะ
โดยเฉพาะกระเทยอีสานที่ย้อมผมสีทอง
ฝรั่งค่ะ
<laughs> ไหนความฝรั่ง อุ๊ยจมูกสวยมาก เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะคะ ขายอะไรกันอ่ะ
เอลเซล
อุ๊ย เสื้อผ้าเซลล์เหรอคะ แวะซื้อข้าวไหมอ่ะ หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ หนึ่งแถมหนึ่งหกสิบ แต่ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปหากินโอมากาเสะนะคะล้อเล่น ตอนนี้หน้ายังอยู่นะ ต้องขอบคุณรองพื้น เอ็ม ที ไอ เหมือนได้กลิ่นไก่ย่างไหม ตอนนี้กำลังจะขึ้นไป บี ที เอส นะคะ ที่เป็นสายสีเขียว เพื่อที่จะซื้อตั๋วแล้วก็ไปสถานีไหนต่อนะ
สยามค่ะ
สถานีสยามเลยเนาะ ฝนตก อุ้ยพื้นลื่นมาก ก็ต้องขึ้นบันไดนะคะ ตอนนี้คือข้างนอกฝนตกหนักมาก ไม่หนักสิ ก็ปล่อยๆโอ้ยเหนื่อย จะไปเป็นเด็กหยามหนึ่งวันนะคะ ก็ต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย บรรยากาศสวยนะ
เดินบ้างดอก
รถติดเลยค่ะ ถ้าฝนตก มาซื้อตั๋วค่ะ <laughs>
ตัวอาบน้ำ
ตั๋วตั๋วอาบน้ำแต่ตอนนี้ เปียกหมดเลยอ่ะ อบอ้าวมาก ร้อนไหมคะ ลงมาจาก บี ที เอ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสยามใช่ปะ
อันนี้เราอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์
อยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์อยู่ เราจะเดินไปที่ลานถ่ายแบบของเรานะคะ คือวันนี้มันหยุดคนเยอะมาก แล้วคนออกมาอะไรกันขนาดนั้นนะแก ไปฟินิกซ์นะ คนเยอะมากอ่ะ นี่ไง ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำผมก่อนนะคะ
ไหนฟินิกซ์
นี่ไง ต่อหน้าเลยนะ
เลิศว่ะ
รถอ่ะ ได้มาสักทีนะคะ วันนี้จะมารายการอะไรนะ
เบอร์ยี่สิบ
วัยรุ่นสยาม
สั่งได้เท่าไหร่เนาะฟินิกซ์
สาใดไม่ใช่แบบ ก็ไม่แพงอ่ะ เออ ตอนนั้นเป็นร้านพี่แจ็คนะคะ คือเราดูคลิปพี่เขาตลอดเลย เดี๋ยวไปหาดูว่ามีอะไรกินบ้าง ฝนปรอยๆมาก ตรงไหนลูก เฮ้ย ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก ฝนตกแบบขั้นสุดเลยนะคะทุกคน ข้ามข้ามข้าม อันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปถ่ายรูปตรงคริสตัล
โอเคค่ะ คนไม่เยอะแน่นะวิ ตอนนี้จะขึ้นไปถ่ายกับคริสตัลข้างบนนะคะ คนเยอะมากเลยอ่ะ ไป ขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นปะ
มันต้องขึ้นไปตรงไหน
นี่ไง
เอาโอเคขึ้นไป
หน้าเขาถ่ายตรงนั้นเอง อุ้ย เมื่อกี้ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ตรงนู้น เดี๋ยวไปหาที่นั่งแต่งรูปกัน อุ้ย ข้างบนเย็นมาก ขาลงจะลงลิฟต์ดีกว่าเพราะขึ้นมาไม่ไหวอ่ะบันไดแบบ ชั้นเจ็ดชั้นแปดอลังการมาก ได้กี่รูปคะวันนี้
ลอยลอยกว่ารูปค่ะ
ร้อยรูปเลยเหรอ เดี๋ยว ใครติดกล้องก็จะเซ็นเซอร์ออกให้นะล้อเล่นขี้เกียจ เฮ้ยข้างบนอ่ะ เหมือนสนามบินมาก นี่ Apple ควรมาขายนะเรามีที่สวยๆให้ให้ Apple โชว์เยอะแยะเลย เห็นไหม ขึ้นมาแต่งรูปตรงนี้ก่อนนะคะ
เราต้องนั่งตรงเคแบง
มีธนาคารด้วย
เรานั่งตรงเคแบง
ใช่เพราะว่าเราใช้กสิกรจริงเนาะ แล้วก็นี่เป็นสาวฝรั่ง ฝนตกชุ่มฉ่ำมากแค่ฝนตกจริง ตกแบบเปียกแบบท่วมแบบฉ่ำเลยอะ ฝนตกคนก็ยังถ่ายรูปกันอะ ตอนนี้มานั่งเล่นนะคะที่ ตึกกสิกรถ้าใครจะมาก็คือ ลงทะเบียนจองที่นั่งได้ก็จะมีที่นั่งแบบ ข้างบนข้างล่างนะคะ สามารถมาจองห้องประชุมได้ด้วยนะคะทุกคน เป็นห้องแอร์แบบเย็นมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนต่อนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงไม่ใช่ห้าโมง สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะคะ เดินมาฝั่งมาบุญครองเนาะ ตรงนี้เป็นแหล่งถ่ายรูปคือ สวยมากแล้วคนแบบ จะขึ้น บี ที เอส ขึ้นไม่ได้คนเยอะมากนะคะ ดูคนถ่ายรูปดิ คือคนเยอะมาก แต่วิวสวยจริง บรรยากาศอบอ้าวเนาะ บรรยากาศร้อนมากดูเหงื่อดิทุกคน เดี๋ยวก็จะไปอนุสาวรีย์ต่อแล้วก็จะไปหาอะไรกินนะคะ จากนั้นก็จะกลับห้องได้ละ
จากรถติดเข้ากัน
รถเป็นไงคะวันนี้ รถเยอะไหม
เมือก เมือก
เปียกหมด
เหมือนมีคนเอาน้ำมาสาดอะค่ะ
เหมือนมีการเล่นสงกรานต์แถวนี้ ทั้งๆที่แบบไม่ได้มืดมาก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มีแดดมากแต่แบบร้อนมากนะคะ ดูท้องฟ้าสิทุกคนแดดไม่มีนะ แต่พอเราเดินจากสยามมามาบุญครองอ่ะ มันไกลมากแล้วมันก็ร้อนแดดสุดๆไปเลย เดี๋ยวจะไปเรียกโบนะคะ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นมันจะได้เรียกรถง่ายๆ
แต่มันมีร้าน ร้านอร่อยมากนะก่อน
จริงเหรอเคยมากินเหรอ
มา ตกไหม
คือตอนนี้เหงื่อแตกมากแล้วก็
ตก ตก
รถติดสุดๆไปเรียกโบแหละ
เออเพราะว่าใคร
กลัวแพงอ่ะ
ไม่ก็ต่อได้เหลือร้อยหนึ่งถ้ามันไปก็ไปไม่ไปก็ไม่เอา
ประเทศไทยแบบ ปั่นราคากันเยอะมากนะคะ วันนี้ก็คือได้ออกมาที่ใหม่ๆเนาะที่เราไม่ค่อย ไม่เคยมาเลยแหละแถวเนี้ยสยามอ่ะ แล้วคนตรง บี ที เอส แบบเยอะจนน่าตกใจทุกคน
มาลูกมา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 จะถึงอนุสาวรีย์ละ
ขึ้นรถเมล์ปะ จะถึงแล้วใช่ปะ
เออ
ที่จริงเดินเราก็ได้นี่
ไม่ได้ ไปอยู่
ตอนนี้คือดีนะมีถนนให้เดินนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เรียกรถตรงไหนเพราะว่า
นี่อนุสาวรีย์
ตอนนี้รถติดมาก
เข้าได้ไหมโอเค
ทุกคนคือโชคดีมากพอพอรถติดใช่ปะมันก็มีรถเมล์จอดอยู่ รถเมล์ไปอนุสาวรีย์พอดี
แล้วไม่ใช่ป้ายด้วยแต่เขาตอบ
ไม่ใช่ป้ารถเมล์แต่เขาแบบ คือยังไม่ได้บอกจะขึ้นนะ
เปียก
มายืนใกล้ๆประตูเปิดก็ขึ้นเลยนะคะทุกคนก็เลยได้ขึ้นรถเมล์ สิบห้าบาทจากจากตรงมา เอ็ม บี เค ไป อนุสาวรีย์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะหาอะไรกิน นี่อ๋อ ร้อนมากอะ ถึงอนุสาวรีย์แล้วทุกคน เดินอีกแล้ว เดินข้ามฟากเลยจากเกาะราชวิถีมามาเกาะอะไรนะ ฮะ
เกาะดินแดง
เกาะมาเกาะดินแดง จะมากินร้านปิ้งเนยนะคะ ซึ่งหิวข้าวแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นกว่าๆ ไม่ใช่หกโมงแล้วหรอ นี่ค่ะ อนุสาวรีย์ คือตอนนี้มาถึงห้วยขวางแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปจองร้านปิ้งเนยที่อนุสาวรีย์แล้วแบบ รอคิวนานมาก ก็เลยตัดสินใจมานี่นายปอหมูกระทะแต่พอออกมาสักพัก ร้านโทรตามมาได้คิวแล้ว ตอนนี้ก็คือรอน้องสาวมาอยู่นะ มาถึงร้านแล้วนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้ถ่ายข้างในนะ เพราะว่า ร้านพวกนี้เปิดเพลงเงี้ยมันชอบติดลิขสิทธิ์ อันนี้เป็นของกินเล่นนะคะ คือของกินเยอะมากแล้วบริการดีมาก อุ้ยขนมจีนน่ากินมาก อันนี้ต้องจัดนะคะ อุ้ยดูข้าวผัดสิถูกต้องมากเลยอ่ะ ถูกต้องไหมถูกให้เลยที่หนึ่ง ตั้งแต่บุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่กินมา อันนี้คือพรีเมียมมาก ดูดูบะหมี่ดิ โรยกระเทียมแบบนี้ น่ากินมาก
กูเบื่อวิถีอินฟูสุดๆแล้วร้อนไหม
อืม อันนี้ร้อนๆเลยอร่อยมาก มีส้มตำด้วยนะคะ มาถึงห้องแล้วนะคะทุกคน คือวันนี้ตะลุยหนักมาก ได้ไปหลายๆที่เนาะที่เราไม่เคยไปก็คือแฮปปี้อยู่นะคะ มาถึงก็จะเช็ดหน้าอาบน้ำแล้วก็สระผมให้เรียบร้อยเนาะ ปกติสระตอนคืนมันก็ไม่ดีหรอก แต่วันนี้ด้วยความกินหมูกระทะแล้วหัวมันเหม็นมาก สระผมให้มันเรียบร้อยนะคะ อยู่ห้องข้างบน เริ่มเดินละ นี่คือเครื่องสำอางของวันนี้ คือแบบหนักหน่วงมาก แต่งหน้าจัดมาก แล้วฝนก็ตก แล้วอากาศก็อบอ้าว <gasps> วันนี้เป็นแบบร้อนชื้นมากนะคะ บรรยากาศไม่ดีเลยทุกคน คือแต่ก็ดีได้ไปเจอคนดีๆเนาะ ได้เจอโบทดีๆ ได้เจอร้านหมูกระทะที่แบบว่าเขาบริการดีมากๆ ใครที่แบบอยากกินหมูกระทะบุฟเฟ่ที่พรีเมียมหน่อยนะคะ ราคาไม่แพงเนาะ แนะนำเลยร้านนี้คือเจ้าของใส่ใจมาก บริการดีสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็เราได้เห็นว่าความสวยงามของกรุงเทพเนาะ ไปสยามเนาะ มันรู้สึกแบบคนแบบ อื้อหือ หน้าตาดีเยอะมากนะคะ แล้วก็ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเรา ซึ่งอีแอปเปิลทำให้ภาพของประเทศไทยเราดูแย่ แต่ในความเป็นจริงคือมันสวยงามมาก ประเทศไทยเราแบบมีคนที่ซื้อ iPhone ใช้เยอะแยะมากมาย เดินเต็มสยาม มีคนที่ดูดี มีคนที่รวย มีคนที่มีการศึกษามากมายเลยนะคะ วันนี้จะมาแกะพัสดุด้วยนะคะ ทาดา มาดูกันว่าเป็นอะไรเนาะ ก่อนที่จะอาบน้ำ เป็นขาทีวีนะคะ ถ้าทุกคนจำได้ก่อนหน้านี้คือเราซื้อทีวีของ เอ บี แอล มาแล้วเขาแถมขาทีวีมาผิดรุ่นเนาะ หลังจากคลิปนั้นที่เราได้แบบว่า แจ้งว่าเราจะรอทางเขาส่งมา ปรากฏว่าเขาไม่ส่งค่ะ เขาเงียบไปเลย แล้วก็แอดมินไม่ส่ง บอกว่ารออะไร รออะไร ซึ่งเรามองว่ามัน มันนานเกิน มันเสียเวลาไม่รับผิดชอบ แล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะคืนของ เพราะไม่ใช่ความผิดเรา ทั้งๆที่คืนได้ แล้วเราก็ไม่ได้สั่งซื้อเองนะคะ จนหมดเวลาที่จะต้องรีวิวแล้ว ทำอะไรไม่ได้นะ ซื้อมาเองเนี่ย มีอะไรสั่งให้ลูกค้าได้เยอะแยะจากต่างประเทศก็มี ที่สามารถใช้ด้วยกันได้ ไม่ทำ แอดมินตอบ มีเหวี่ยงติดต่อเบอร์มือถือสำนักงานใหญ่ก็ โทรไม่ติด เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบขาทีวีอาบน้ำ เราก็พักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก คลิปนี้ก็จะปิดจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแนวแบบ vlog หนึ่งวันแบบนี้ก็จะพยายามออกไปใช้ชีวิตให้แบบ ให้ทุกคนได้ดูไลฟ์สไตล์เรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้สนุกมากเนาะ ได้ไปที่ที่ ไม่เคยไป ได้ไปไปเจอคนที่แบบมีคุณภาพชีวิตดีๆ ที่ลงตัวที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ ประกอบขาเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าเหมือนพวกน็อตพวกอะไรในที่ติดมากับเครื่องเขาอะ ไม่ใช่น็อตเขาเรียกตัวเมียที่ที่เอาไว้รับกับน็อตที่เราจะขันเข้าไปอะ มันไม่ค่อยดีทำให้แบบมันกิ้งกองอะค่ะเวลาขันเข้าไปแล้วมันไม่แน่นเนาะน็อตจาก น็อตไซส์ไหนก็แบบเหมือนเกลียวมันหลวมๆอะค่ะเวลาหมุนเข้าไปแล้วมันไม่แน่น ก็จะได้ขาทีวีออกมาลักษณะประมาณนี้ นี่ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ที่แบบไม่ส่งขาทีวีมาให้เนาะบ๊ายบายนะทุกคนนอนก่อนเพลียมาก